สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ สู่ช่องของ One Trader ค่ะ วันนี้นะคะโบจะพาพี่ๆทุกท่านเนี่ยมารู้จักกับคำว่าเจ้ามือตลาดนั่นเองค่ะสำหรับเจ้ามือนะคะเราอาจจะเคยได้ยินในส่วนของตลาดหุ้นเนาะตลาดคริปโตนะคะซึ่งในส่วนของตลาดหุ้นเนี่ยแล้วก็ตลาดคริปโตนะคะค่อนข้างที่จะมีเจ้าใหญ่อยู่แล้ว ตลาดหุ้นไทยอะค่ะเห็นว่านะคะเขาเป็นตลาดเล็กนั่นเอง ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกันกับทั้งโลกนะคะ ตลาดหุ้นไทยเนี่ยจะเป็นตลาดที่ค่อนข้างที่จะเล็กมากเลยนะคะก็จะเป็นในส่วนของคริปโตนะคะแล้วก็จะใหญ่ที่สุดเลยก็คือตลาด Forex นั่นเอง ซึ่งสำหรับเจ้ามือตลาดโลกของเราแบบนี้ค่ะ จะมีหลักๆทั้งหมด แปด เจ้าด้วยกันนะคะสำหรับตลาด Forex ค่ะ บอกเลยนะคะว่าสำหรับตลาด Forex แล้วนั้นเนี่ยเป็นตลาดการซื้อขายที่ใหญ่ที่สุดในโลก แล้วเนี่ย Forex นะคะหรือตลาดการลงทุนนะคะในการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศทุกวันนี้เนี่ยเราก็ใช้เงินแลกเปลี่ยนกันไปมาอยู่แล้วเนาะอย่างวันนี้เราเป็นคนไทยใช่ไหมคะเวลาที่เราไปอเมริกาเนี่ยเราก็ต้องเอาเงินไทยไปแลกเป็นเงินดอลลาร์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ค่ะมันคือการเก็งกำไรนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าจะมีเจ้ามือประเทศไหนบ้างนะคะที่เป็นเจ้ามือหลักๆนะคะทั้งหมด แปด ประเทศนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนและสำหรับเจ้ามือหลักๆนะคะในส่วนของ แปด ประเทศเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น time zone นั่นเอง ซึ่งทำไมต้องถามแบบนี้ก่อนว่าทำไมถึงได้เป็นแบบเจ้ามือใหญ่ได้นะคะ นั่นก็คือการที่ประเทศนั้นๆนะคะมีอิทธิพลต่อเศรษฐกิจโลกนั่นเองค่ะ ประเทศที่มีอิทธิพลนะคะเราจะสังเกตง่ายๆเลยเนี่ยหลักๆนะเขาจะเป็นสกุลเงินนะคะที่มีการยอมรับทั่วโลกนั่นเองไม่ได้หมายความว่าประเทศใหญ่จะได้เป็นผู้ที่มีอิทธิพลที่สุดนะคะอย่างวันนี้เนี่ยถ้าถ้าสมมติว่าเราเอาเงินหยวนไปแลกกับเงินปอนด์นะคะพี่ๆจะเลือกอะไร ซึ่งหลักๆเลยค่ะเราจะเลือกเงินปอนด์แน่นอน เพราะว่ามันมีความนิยมมากกว่า เราเคยได้ยินชื่อเสียงมากกว่านั่นเองค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยว่าทั้งหมด แปด เจ้านั้นนะคะมีอะไรบ้างนะคะมีคู่เงินมีสกุลเงินไหนบ้างนะคะที่เรารู้จักนั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะแบ่งออกเป็นเอเชียนะคะ ยุโรปนะคะแล้วก็อเมริกานั่นเองค่ะทุกคน เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลย ซึ่งสำหรับโซนแรกนะคะ เราจะแบ่งออกเป็น time zone นะคะทุกคนค่ะ จะมีหนึ่งเลยก็คือตลาดเช้าค่ะสองเลยก็คือ time zone ของตลาดบ่าย แล้วก็สามเลยก็คือตลาดค่ำค่ะ ก็คือช่วงกลางคืนไปแล้วเนาะ ซึ่งสำหรับตลาดเช้านะคะ ก็จะมีในส่วนของออสเตรเลียค่ะ นิวซีแลนด์ แล้วก็ Japan นั่นเองค่ะทุกคนค่ะ ซึ่งสามสกุลหลักนี้นะคะ ถือเป็นเจ้ามือหลักๆนะคะ เวลาที่อยากสมมติว่าพี่ๆท่านไหนที่ตื่นเช้าเนาะก็สามารถที่จะเข้ามาเก็งกำไรนะคะ ในสามคู่หลักๆนี้ได้เลย เพราะว่าจะมีในส่วนของ volume เนี่ยค่ะเพราะว่าเขาเป็นช่วงตลาดเปิดด้วยเนี่ยทุกคนค่ะ ซึ่งตลาดกลางนะคะของเอเชียก็คืออยู่ที่โตเกียวนั่นเอง มีการส่งเข้าธนาคารกลางอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักๆเลยนะคะ ตลาดกลางของเอเชียของเรานะคะ อยู่ที่ Japan ก็คือโตเกียวนั่นเองค่ะทุกคนค่ะ และต่อมาก็คือจะเป็น time zone ของตลาดบ่ายนั่นเองค่ะสำหรับตลาดบ่ายแล้วนั้นนะคะถ้าวันนี้พี่ๆเข้าไปเทรดนะก็จะเจอคู่ของ อี ยู ค่ะก็คือยูโรนะคะ จี บี พี ก็คือปอนด์อังกฤษนะคะแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์นั่นเองทั้งหมดสามคู่นี้นะคะก็สามารถที่จะเข้าไปเล่นได้เลยแล้วก็ที่สำคัญนะคะในช่วงของตลาดบ่ายเนี่ยคู่ของน้องทองคำนะคะก็คือ ดอลลาร์เนี่ยก็คือเริ่มขยับแล้วนะเพราะว่าในส่วนของ time zone พวกยุโรปพวกนี้นะคะเขาเริ่มมีการแบบเคลื่อนไหวแล้วนะคะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย อี ยู จี ยู ออส ยู นะคะก็ยังได้อยู่เออก็ยังได้อยู่นะคะเพราะว่าในส่วนของตลาดเช้าย้อนไปแบบนี้นิดนึงในส่วนของตลาดเช้านะคะเขาจะเปิดตั้งแต่ประมาณตีห้าหกโมงนะคะยันบ่ายโมงอะไรอย่างนี้นะคะมันก็จะมีการคาบเกี่ยวกันอยู่เนาะแล้วก็สำหรับตลาดบ่ายนะคะตั้งแต่บ่ายโมงถึงหกโมงทุ่มหนึ่งเนี่ยก็จะมี volume ค่อนข้างที่จะสูงนะคะและสุดท้ายนะคะนั่นก็คือตลาดค่ำนั่นเองสำหรับตลาดค่ำนะคะเราก็จะได้ยินก็คือ ยู เอส ดี ก็คือเป็นคู่หลักๆที่คนส่วนใหญ่ใช้เทรดเลยนะคะในส่วนของตลาด Forex เนาะแล้วก็จะเป็นคู่ของ แคด นั่นเองค่ะก็คือแคนาดานะคะซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็คือจะเป็นแปดประเทศหลักๆนะคะแปดสกุลเงินหลักที่ได้รับความนิยมที่เราเนี่ยจะนำมาใช้เทรดกันทั่วโลกซึ่งถ้าวันนี้เนี่ยในการส่งออกนะคะในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในภาคส่งออกนะคะภาคการผลิตนะคะการเกษตรนะคะอุตสาหกรรมอะไรพวกนี้เนี่ยแล้วก็น้ำมันนะคะทองคำเงินเฟ้อพวกนี้นะคะจะมีผลคาบเกี่ยวหมดเลยในส่วนของตลาด Forex นั่นเองค่ะสิ่งสำคัญเลยนะก็คือในส่วนของภาคการผลิตนะคะภาพรวมของเศรษฐกิจโลกนั่นเองค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาเทรดนะคะในวงการของตลาด Forex เนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาได้เนื้อหาตรงนี้ค่ะคือเนื้อหาพื้นฐานแรกๆเลยที่เราควรจะทำความรู้จักกันไว้นั่นเองค่ะซึ่งสำหรับแปดเจ้าตลาดนี้แล้วนั้นนะคะถ้าวันนี้เนี่ยเราเอามาจับคู่เทรดกันนะคู่ที่นิยมที่สุดนะคะสำหรับมือใหม่เลยนะคะสามารถนำไปใช้เทรดกันได้เลยนะคะทุกคนนั่นก็คือหนึ่งเลยค่ะคู่ของ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี นั่นเองก็คือคู่ของน้องทองคำค่ะบางโบรกเกอร์เนี่ยเขาก็จะใช้คำว่า Gold นั่นเองนะคะนั่นก็คือทองคำค่ะซึ่ง volume นะคะก็จะมาแรงๆนะคะในช่วงตั้งแต่บ่ายสองไปแล้วนะคะที่ได้รับความนิยมกันอย่างมากเลยนะก็คือคู่ของ จี บี พี ยู เอส ดี ค่ะก็คือปอนด์คู่กับดอลลาร์นะคะแล้วก็สามเลยก็คือ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี ค่ะสองคู่นี้นะคะเป็นคู่ของตลาดบ่ายนั่นเองค่ะหลังช่วงสองโมงไปแล้วพวกนี้นะคะ volume ดีหมดเลยนะคะแต่แรงสุดคือทองคำค่ะรองลงมาคือ จี ยู รองลงมาก็คือ อี ยู นั่นเองค่ะและอีกคู่หนึ่งก็คือที่แนะนำก็คือจะเป็น ออส เจ นั่นเองค่ะซึ่งสำหรับใครที่สายตื่นเช้านะคะอยากจะทำกำไรแต่เช้าเลยเนี่ยแนะนำเป็นคู่นี้เลยค่ะเพราะว่าควบคู่กันนะคะทั้งสองสกุลเงินนี้เนี่ยที่เขามา match กันนะคะก็คือตลาดเปิดตั้งแต่เช้าเหมือนกันเลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย volume ทั้งสองสกุลเงินเนี่ยมันเปิดเหมือนกันมันแรงเหมือนกันเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะตื่นเช้านะคะมาเทรดแต่เช้าเนี่ยก็แนะนำเป็นคู่นี้เลยค่ะทุกคนค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของพื้นฐานการเรียนเทรดของตลาด Forex นั่นเองค่ะ พี่ๆท่านไหนที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้โบด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิปหน้านะคะ โบจะเอาอะไรมาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย